สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พามาเก็บนี่ค่ะเมล็ดทานตะวันนะคะ อันนี้ก็แก่ได้ที่แล้วนะ นี่ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะแห้งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะตัดดอกมาเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะแกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวอันนี้เมย์จะใช้ปลูกต่อเลยนะคะ ปลูกที่ริมระเบียงต่อเลยนะคะ นี่นะคะ หนึ่งดอกของเราได้เมล็ดประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งเมล็ดนะคะ ก็จะได้หนึ่งต้นนะคะ แล้วพอหนึ่งต้นก็จะได้อีกหลายๆเมล็ดแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ลอง ลองจับจับดูแล้วนะคะ เขายังแข็งๆอยู่นะคะ ก็ยังไม่แห้งสนิทนะคะ เดี๋ยวก็ปล่อยไว้อีกก่อนค่ะ